มื้อนี้สิมาเว้าพูดถึงเรื่องบักกาฟิวจักนิดนึงนะครับเด้อ พอดีผมนอนหลับช่วงหัวค่ำ ผมไม่ได้ฟัง ผมหลับเพราะผมขับรถก็คนละไม้ใช่ไหม กับขับจากอรัญมาชลบุรีอย่างเงี้ย ผมบอกแล้วผมอยู่ชลบุรีนี่แหละ พอดีตื่นขึ้นมาดูคลิปย้อนหลังพี่ตา บอกเห็นไอ้กาฟิวมันขู่ฆ่าไอ้อะไรอะ บ่าวหนองคาย อันนี้เอาความสัตย์จริงนะพี่นะ ทุกคนนั่นแหละ ที่อยู่ในที่โตๆ แล้วอะ ก็พอจะคิดถูกเนาะว่า นักเลงคือมันก็นักเลงกระจอกอะ นักเลงกระจอกเขาไม่คุยกันขู่ฆ่าออกนี่ สมเขาปัญญาอ่อนนะ พูดตรงๆ นะ คนปัญญาอ่อนนะ ถ้าจะมาขู่ฆ่าออกสื่อออกอะไรเงี้ย คนปัญญาอ่อน ผมฝากถามไอ้กาฟิวนะ มึงจำกูได้ไหม หงส์แดงที่นั่งอยู่บนโต๊ะ ม้าหินอ่อนที่ว่าอยู่บนโรงพักอะ ไอ้อยู่ตรงโรงพักที่ว่าโคกสีอะไรที่มึงไปแสดงไปอะไรวันนั้น มึงลงรถมาแล้วมึงเดินมาหากูน่ะ กูลุกขึ้นใส่มึงน่ะ แล้วมึงหน้านี่มึงถอดสีเนี่ย มึงไม่รู้หรอกว่ากูเป็นใคร แต่กูรู้ว่ามึงเป็นไอ้กาฟิว มึง กูลุกขึ้นใส่มึง กูลุกขึ้นยืนขึ้นหามึง แล้วมึงเดินหนีไปน่ะ มึงเดินหนีไปหาพวกมึงที่อยู่ด้านหลังอะ ไปกอดคอน่ะ แล้วมึงเห็นบอสตงบอสต้ากับพวกกูเนี่ย มึงหน้าถอดสีอย่างกับกิ้งก่าเปลี่ยนสีเลยอะ หน้านี่คนดูออกเลยว่าหน้านี่น่ากลัว มึงกลัว กลัวพวกกู มึงก็เป็นคนท้ากูไป กูก็ไปวันที่ 22 กูไม่เห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ เก่งชิบหาย ขู่คนนั้นขู่คนนี้ ทะเบียนรถมึงกูก็ถ่ายไว้แล้ว มึงอะต้องระวัง มึงยังไม่รู้ประวัติหรอก มึงรู้แต่ว่ามึงเก่งคนเดียวเหรอ ทั่วประเทศเนี่ยไอ้เหี้ย พวกเก่งๆ นี่กินข้าวผ่านธูปนี่มาเยอะแล้ว กูจะบอกให้ นักเลงเขาไม่คุยสมองแบบนี้หรอก อุ้ย ปัญญาอ่อน เด็กปัญญาอ่อน เจอกูตั้งแต่ทักทะเลาะกันกับบ่าวหนองคายในเม้นแล้ว ท้ากูยิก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  สุดท้ายพูดไงรู้ไหม มึงพาเพื่อนมาเยอะๆ นะ โอ้ย กระจอก กูนี่ไปคนเดียว วันนั้นกูก็ไปคนเดียวที่บ้านไผ่น่ะ กูจากชลบุรีไปบ้านไผ่คนเดียว มึงรู้ไหม ไอ้เหี้ย นักเลงบ้านพ่อมึงอย่างนั้น มึงแน่จริงมึงหากูนี่ มาหากูที่ชลบุรีนี่มา บักปอบพังมึง หน้าตายังกับคนนั้นตัดอ้อย ห่าวชิบหาย นักเลงกระจอก ย่านจนต้องไปหาเอาหมู่อยู่หลังอันโรงพักมาเป็นหมู่ ทุย ปัญญาอ่อน มึงอยากเจอกูมึงมานี่ วันที่ 11 นี่มา ที่ปทุมเนี่ย กูไปแท้เนี่ย ปัญญาอ่อนชิบหาย เหี้ย เอ๋ มีการขู่ฆ่ามาสามศพ สามศพ กูฮอดฮู้ชื่อนามสกุลจริงมึง บักซอย โอ้ย บักผากมึงเอ้ย กูอยากเอ่ยชื่อมึงเต็มๆ เด้ ทะเบียนรถมึงก็มีนะ กูบอกไว้ก่อนนะ มึงขับรถคันใดคันใดกูฮู้หมดนะ มึงก็ต้องระวังโตไว้แล้วกัน กูบ่ได้ขู่ดอก แหม ทำเป็นเก่งเก่ง ถุย มึงแน่จริงมึงทักมาหากูนี่มา ไอ้สันดานหมา นักเลงกระจอก ตามเว้ย ไอ้พูดเนี่ย เฮ้ย มึงขึ้นมาเร็วๆ นะเว้ย ขึ้นมาเร็วๆ มันเด็ดหัว กูจะเอาเลือดมาล้างตีน ถุย บักสันดานหมา นักเลงกระจอก เขาว่าเป็นจังซี่ กูสิบอกให้ ฝากไว้คิด เฒ่าสิตายแล้ว อยู่ส่วนเฒ่ามึงอ่ะ แน่จริงมึงมาโตต่อกู โตเดียวกับเดียวกับกูเลย มึงกล้าบ่ มึงสิเอาแบบใด สิเอาลูกจังใด กูอะบ่แม่นนักเลง กูน่ะของแท้ สันดานหมา ฝากไว้คิดบักกาฟิว